ราคายางพาราวันนี้ทิศทางแนวโน้มจะไปทางไหน สวัสดีครับ วันนี้ก็เช่นเคย ผมก็จะมารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ 28 สิงหาคม 2568 นั่นเองครับสำหรับราคายางพาราวันนี้นั้น เดี๋ยวเราก็ไปรับชมและก็รับฟังพร้อมกันเลยนะครับว่าราคายางชนิดไหนจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ ส่วนสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้น มันขึ้นอยู่กับ 7 สาเหตุหลักนี้ด้วยกันนะครับ ก็คือ 1. สภาพอากาศ 2. การใช้ยาง 3. เศรษฐกิจโลก 4. อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ 5. ราคาน้ำมันตลาดโลก 6. การเก็งกำไร และ 7 ข่าวสารนั่นเองครับ ก็จะมาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดวันนี้ 55 บาท 45 สตางค์ วันนี้ราคายังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวาน ราคาท้องถิ่น 52 บาท 45 สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 62 บาท 40 สตางค์ ราคาก็ยังทรงตัว ราคาท้องถิ่น 59 บาท 40 สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี 60 บาท 40 สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น 57 บาท 40 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 100% 53 บาท 75 สตางค์ ราคาทรงตัวเหมือนเมื่อวาน ราคาท้องถิ่น 50 บาท 75 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด 26 บาท 78 สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น 23 บาท 78 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง 29 บาท 58 สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น 26 บาท 58 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน 34 บาท 69 สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น 31 บาท 69 สตางค์ และยางก้อนถ้วย DRC 70% 37 บาท 63 สตางค์ ราคาก็ทรงตัว ราคาท้องถิ่น 34 บาท 63 สตางค์นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลา ส่วนราคาท้องถิ่นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่นั้นต้องบอกก่อนว่าการซื้อขายในแต่ละพื้นที่นั้นราคาจะได้ไม่เท่ากันนั่นเองครับ จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ขึ้นอยู่กับคุณภาพและก็เปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆ ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็ไม่เกิน 3 บาทนั่นเองครับ ท้ายสุดนี้ก็จะพาไปดูตารางของตลาดกลาง EUDR และตามด้วยตลาดโลกนั่นเองครับว่าทิศทางแนวโน้มของตลาดโลกนั้น ราคายางชนิดไหนตลาดไหนราคาปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรนั้น พี่น้องก็รับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์ตรงนี้ได้กันเลยนั่นเองครับ